เบิร์ดเตรียมกลับมาทำงานผลิตเสื้อลายที่แตงโมนิดาชอบขายแค่ หนึ่งพัน ตัว ต้องบอกว่าล่าสุดเบิร์ดนั้นก็ได้กลับมาก่อร่างสร้างตัวหลังเสร็จพิธีงานอาลัยแฟนสาวแตงโมนิดา อีกครั้งซึ่งเขานั้นไม่ง้อเงินในวงการสักบาทเดียวหลังมีคนคอยชวนไปออกรายการอยู่บ่อยๆหรือหยิบยื่นโอกาสช่วยเหลืออย่างมากมายโดยวันนี้ทีมข่าวจะพาทุกท่านมาส่องอาชีพล่าสุดเบิร์ด หลังเสร็จพิธีอาลัยแตงโมโดยงานนี้เบิร์ดก็ได้เคลื่อนไหวล่าสุดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เมื่อตนเองกำลังกลับมาเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้าเหมือนเดิมอีกครั้งซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่า เขานั้นทำแบรนด์ด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหมวกกระเป๋าและอื่นๆโดยใช้ชื่อแบรนด์ว่า สโตเนอร์ บี เค เค ดอท ช็อป ซึ่งเหล่าบรรดาแฟนคลับที่อยากอุดหนุนเบิร์ด ก็สามารถรออุดหนุนได้ที่อินสตาแกรม สโตเนอร์ บี เค เค ดอท ช็อป ได้เลย อีกทั้งงานนี้เบิร์ดนั้นก็ได้เตรียมกลับมาทำงานผลิตเสื้อลายที่แตงโมนิดาชอบขายแค่ หนึ่งพัน ตัว โดยงานนี้แอนนาได้ออกมาเล่าเรื่องราวอัปเดตในรายการเผ็ดมันอันคัดว่าเร็วๆนี้เบิร์ดได้เตรียมทำเสื้อออกมาขายเสื้อลายนี้เป็นเสื้อที่เคยออกแบบกับแตงโมแตงโมบอกว่าลายนี้สวยชอบ เบิร์ดเลยกะว่าจะทำเสื้อลายนี้มาขายทำจำนวนแค่ หนึ่งพัน ตัวแอนนาก็ถามเบิร์ดว่า ทำไมเบิร์ดไม่ pre-order ล่ะเพราะเบิร์ดก็ทุนไม่มากเบิร์ดตอบว่าไม่เอาแอนนาเราทำเท่าที่เราทำไหว ดูสิแล้วเชื่อไหมว่ารับรองขายนาทีเดียวหมดจ๊ะจ๋าฉันเชื่อเพราะว่าคนรักและพร้อมจะให้กำลังใจเบิร์ดเยอะมาก แอนนาฉันจองไปหนึ่งร้อยตัวแล้วไซส์ เอ็ม ห้าสิบตัวและ แอล ห้าสิบตัว